iCUanime สวัสดีครับ อ่า ใครนะครับที่รอกิจกรรมพิเศษนะครับ จากทาง iCUanime กับกิจกรรม iCUanime ดูแจกฟรีนะครับ ครั้งต่อมาและนี่คือครั้งที่สองนะครับ ยังเกาะกระแสกับ Yokai Watch อยู่นี่ วันนี้เรามีเจ้าสี่ตัวมาแจกด้วยนะครับ ชื่ออะไรบ้างไหนใครรู้ stop คลิปแล้วเม้นด้านล่างได้นะฮะ ที่สำคัญเลยไม่ใช่แค่ว่ามาอ่าคอมเมนต์ชื่ออย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามีกิจกรรมด้วยนะครับ ใครที่สนใจเจ้าสีตัวนี้อยากได้แบบฟรีๆนะครับ บอกเลยว่าเป็นเจ้า soft นุ่มๆแบบนี้ ยังไม่ได้เอามารีวิวเลยนะเนี่ย แต่เอามาแจกก่อนนะครับ เพราะว่ากลัวว่าน้องๆเนี่ยจะไม่มีของอ่าเขาเรียกว่าของที่ระลึกกันนะครับ ก็ผมหยิบเอามาแจกก่อนที่จะมารีวิวเลยนะครับสำหรับเจ้าสี่ชิ้นนี้อ่ะถ้าใครอยากได้นะครับ ก็เข้าไปที่แฟนเพจของ iCUanime เลย ณตอนนี้ผมปักหมุดนะครับกับกิจกรรมรอบใหม่แล้วเล่นง่ายๆ เล่นสะดวกอย่าลืมนะ อย่าทำผิดกติกากันด้วย ทุกคนมีสิทธิ์ด้วยกันหมดทั้งนั้นนะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะฮะแล้วก็นี่ผู้โชคดีคราวที่แล้วนะครับ ก็ผมได้ทำการห่อของนะครับ แล้วก็ฝากทีมงานจัดส่งไปแล้วนะครับ ก็รออดใจรอกันนิดนึงเนอะแล้วก็ถ้าใครได้รางวัลแล้วก็สามารถนะครับมาถ่ายรูปมาอวดได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยสำหรับสี่ตัวนี้นะครับ แจกฟรีสำหรับสัปดาห์นี้ ใครที่พร้อมแล้วนะครับไปเล่นกันเลย ว้าว อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe หรือกดปุ่มติดตามด้วยนะครับ นี่เลยติดตามแล้วนะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งข้างๆนะครับทำให้สามารถแจ้งเตือนทุกคลิปที่ iCUanime อัปเดตนะครับ รวมไปถึงสามารถย้อนดู ตอนเก่าๆได้เลยนะครับ ในนี้เลยนี่ในหมวดของวิดีโอนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ ใครที่ยังเคยพลาดคลิปไหน ก็สามารถกลับไปดูได้หรือนี่เลยเด็ดสุดๆคือ playlist ครับ น้องๆหลายคนชอบโปเกมอนอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถเลือก playlist ที่เป็นในส่วนของโปเกมอนอย่างเดียว Yokai Watch หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับซุปเปอร์ฮีโร่ก็มีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนอะ